Hi guys, welcome back to Moncha's Diary. Better English with me. Let's go.
สวัสดีค่ะทุกคน Welcome back to Moncha's Diary. <laughs> Okay, I love your energy. I love your energy. วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Moncha Diary ค่ะ หรือว่าคุณครูบุกกี้นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราก็มีสิ่งที่อยากจะนำเสนอให้กับทุกคนได้รู้นะคะ นั่นก็คือการถามโดยไม่มีคำตอบนั่นเองนะคะ เอ๊ะ นั่นหมายความว่ายังไง วันนี้เราจะมาฝึกตั้งคำถามกันค่ะ ฝึกตั้งคำถามโดยใช้ภาษาอังกฤษนั่นเองนะคะ อ่ะ ไหนลองดูซิ ไหนลองเช็คซิว่านักเรียนแต่ละคนเนี่ยรู้หรือเปล่าว่า เราสามารถถามคำถามในภาษาอังกฤษว่ายังไงได้บ้าง อ่ะ ยกตัวอย่างที่ตัวเองรู้ก็พอ เริ่มค่ะ
Where you come from?
Where you come from? อ่ะ Anyone else?
How do you feel today?
How do you feel today? Anyone else?
Do you want to go?
Do you want to go? Ah, that's good questions. ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีนะ แสดงว่านักเรียนเนี่ย พอจะมีความรู้กันมาบ้างแล้วถูกต้องหรือไม่เพราะฉะนั้นเนี่ย ในวันนี้นะคะ ซีซั่นนี้เนี่ย ครูจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 EP ด้วยกันค่ะ บอกเลยว่าไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ สำหรับการถามประเภทแรกของเรานะคะ นั่นก็คือคำถามแบบ yes no question ค่ะ ซึ่งหัวใจพระเอกสำคัญของเรื่องนี้นั่นก็คือ auxiliary verb นั่นเองนะคะ auxiliary verb มีอะไรบ้างคะ be do have นะคะ be do have นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ว่า be do have มีอะไรบ้างตามนี้เลยนะคะ ในเรื่องนี้ในการถามแบบนี้แบ่งออกเป็น 4 ส่วน แบ่งออกเป็น 4 ส่วนยังไงนะ ส่วนแรกค่ะ ให้ที่ตั้งเลยก็คือ auxiliary verb เลย พระเอกของเราก็อยู่ข้างหน้า ส่วนที่ 2 ก็คือ subject subject ก็คือ I you we they he she it หรือเป็นชื่อคน ถูกไหมอันที่ 3 ก็จะเป็นในส่วนของ verb verb นั่นคือคำกริยานั่นเองนะคำกริยาก็จะไม่สามารถบอกได้ว่าโอเคคำกริยามันจะต้องเป็นแค่แบบverb 1เท่านั้นนะ มันยังสามารถเป็น verb ing ก็ได้นะ แล้วแต่กาลเวลาไงคะ อย่างที่บอก และในส่วนสุดท้ายค่ะ ส่วนที่ 4 นั่นก็คือในส่วนของ detail detail เนี่ยอาจจะเป็นกรรมของประโยค หรืออาจจะเป็นแบบส่วนขยายของประโยคอื่น ๆ ที่ทำให้แบบประโยคมันดูเข้าใจง่ายขึ้น ฟังที่พูดไปทั้งหมดอาจจะแบบโอ้โห make you confused ใช่ไหมงงใช่ไหมเพราะฉะนั้นไปดูตัวอย่างกันค่ะ ค่ะ และสำหรับตัวอย่างนะคะ จากที่ได้กล่าวไปแล้วว่ามันมีทั้งหมด 4 ส่วนในประโยคนั้นๆ ตัวอย่างค่ะ อันแรกเลยง่ายมาก Do you love me? Do you love me? เห็นไหมเอ่ยคำแรกคืออะไร do do นั่นคือ auxiliary verb คำต่อมาค่ะ you นะคะ you นั่นก็คือ subject นั่นเอง หรือว่าคนที่เราอยากจะถามนะคะ ต่อมาค่ะ verb คืออะไรคะ verb ก็คือ love ถูกต้องค่ะ verb ก็คือ love นั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของ detail ก็คือรักใครล่ะ รักฉันไหม ถูกไหมนั่นก็คือ me นะ รวมประโยคก็จะเป็น do you love me? Do you love me? แปลว่าอะไรคะ คุณรักฉันไหม คุณรักฉันไหม อันนี้หนึ่งตัวอย่างนะ ต่อมาเรามาเปลี่ยน auxiliary verb กันบ้างดีกว่านะคะ เรามาใช้คำว่า did ดีกว่า Did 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 เอ๊ะ Did you sleep well last night? Did you sleep well last night? นะคะ นั่นก็แปลว่า ถามว่าอะไรคะ เมื่อคืนนอนหลับแบบนอนหลับดีหรือเปล่า นอนหลับสบายหรือเปล่านะคะ เราก็จะพระเอกของเรานั่นก็คือ did นั่นเองนะคะ did ถูกต้อง เราตามด้วย you subject นะคะ แล้วตามด้วย verb คืออะไรคะ sleep ตามด้วย sleep เสร็จแล้ว แล้วก็เป็น last night เนาะ sleep well last night ก็เป็นในส่วนของ detail นะคะ เมื่อคืนคุณนอนหลับสบายไหม เราใช้ did เพราะอะไร เพราะว่ามันเป็นเรื่องราวของอดีตนั่นเองนะคะ เราก็เลยหันกลับมาใช้ did นะคะ แล้วก็มีคำว่า last night ที่แปลว่าเมื่อคืนนี้ทำให้เราเห็นชัดว่าโอเค มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วเมื่อคืนนี้นะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะ ให้ใช้ auxiliary verb ที่มันแตกต่างกันนะ อย่างเช่นคำว่า Is he running to school? Is he running to school? ข้อนี้จะถามว่าเขากำลังวิ่งมาโรงเรียนหรือเปล่า เขากำลังวิ่งมาโรงเรียนหรือเปล่า เราจะเห็นว่าเราเปลี่ยน auxiliary verb เนี่ยมาเป็น is เนาะ มาเป็น is แล้วเราก็ใช้ main verb เป็น running เราจะไม่ใช้ run อย่างเดียวละ เราใช้ running เพราะว่าเราต้องการจะถามว่าเขากำลังวิ่งมาโรงเรียนอยู่หรือเปล่า ซึ่งในขณะที่กำลังถามนั้นหมายความว่า เราไม่เห็นเขาคนเนี้ย ซึ่งเราก็แค่คิดว่าโอเค เขาต้องกำลังวิ่งมาโรงเรียนอยู่แน่ๆ เพราะว่ามันใกล้จะโรงเรียนเข้าแถวแล้วแบบนี้นะคะ เราก็เลยเห็นไหมอย่างที่บอกว่าทุกอย่างมันจะต้องใช้ตามกาลเวลา ชัดไหมคะ ชัดเนาะ หรือว่าเราอาจจะอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ เราเห็นว่าโหเพื่อนแบบอินเทอร์เน็ต ตอนเรียนอินเทอร์เน็ตแล้วเพื่อนแบบดู YouTube แล้วโอ้โหอินเทอร์เน็ตแบบ high speed มาก เราก็เลยมีความถามว่า Do you use AIS network? Do you use AIS network? นี่คุณใช้ระบบ AIS หรือเปล่า คุณใช้แบบอินเทอร์เน็ตของ AIS หรือเปล่า ซึ่งเพื่อนก็บอกว่า yes of course แน่นอนฉันใช้สิ That's so fast ก็บอกว่าโอ้มันเร็วมากเลยนะ นั่นก็พูดถึงอินเทอร์เน็ตนะคะ นั่นก็คือการยกตัวอย่างนั่นเองค่ะ
แล้วพบกันใหม่ EP ที่ 2 นะคะ
มาค่ะสำหรับ EP ที่ 2 ของเรานะคะ เป็นการใช้ question tag นั่นเองนะคะสำหรับ question tag นั้น การตอบคำถามของเราก็ยังคงเป็นการตอบแบบ yes no อยู่ดีนะคะซึ่งเราก็เป็นแบบเป็นอีกวิธีหนึ่งในการถาม แต่จะบอกเลยว่าวิธีนี้ฝ่อมาก หมายความว่าอะไร หมายความว่าชาวต่างชาตินะคะ พวกฝรั่งที่เราเรียกกันเนี่ย เขาใช้ question tag กัน
บ่อยมาก
นะ นั่นก็คือหมายความว่าถ้าเราได้ใช้แล้วมันก็จะดูแบบว่าดู smooth แล้วก็ดู native มากขึ้น เพราะฉะนั้นถ้ามีโอกาสอยากให้ลองใช้นั่นเองสำหรับ question tag นะคะ หลักการที่ครูจะสรุปให้ฟังนะ มีแค่นี้เองนะคะ ประโยคข้างหน้าเป็นบอกเล่า tag เป็นปฏิเสธ ข้อที่ 1 นะ ต่อมาข้อที่ 2 ประโยคข้างหน้าเป็นปฏิเสธ tag เป็นบอกเล่า สลับกัน ข้างหน้าบอกเล่า ข้างหลังปฏิเสธ ข้างหน้าปฏิเสธ ข้างหลังบอกเล่า เอ๊ะ แล้วยังไงต่อคะครู แน่นอนค่ะ เงื่อนไขข้อที่ 3 เราจะใช้ auxiliary verb หรือ helping verb ที่มันอยู่ในประโยคนั้นเนี่ย เอามาทำเป็น tag กฎมีอยู่แค่ 3 ข้อเท่านั้นค่ะ กฎมีอยู่แค่ 3 ข้อเท่านั้น ไม่ใช้ไม่ได้แล้ว ไปดูกัน ไปดูตัวอย่าง ทุกอย่างจะเคลียร์ ทุกอย่างจะชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ในการใช้ question tag ค่ะ You use AIS Network, don't you? You use AIS Network, don't you? เห็นไหมคะ และนี่คือประโยคของเรานะ จะเห็นได้ว่าข้างหน้าเนี่ยเป็นบอกเล่าถูกไหม tag ที่ว่าเนี่ยก็คือหลังคอมมาเนี่ยอีคำว่า don't you นี่แหละเรียกว่า tag นะคะ ข้างหน้าครูข้างหน้าไม่เห็นมี auxiliary verb ไม่เห็นมี modal verb ไม่เห็นมี helping verb อะไรเลยอะครู ใช่ค่ะ ข้างหน้ามันไม่มีถูกไหมคะ แต่เราก็ทราบกันดีอยู่แล้วว่า ถ้าสมมุติว่ามันเป็นประโยคบอกเล่า auxiliary verb ที่ต้องมาช่วยนั่นก็คือ verb to do นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหยิบมาใช้ได้เลย ข้างหน้าไม่มี do ให้ก็ตาม แต่เราต้องรู้โดยอัตโนมัติว่า โอเค auxiliary verb เนี่ยต้องใช้ do นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างหน้าบอกเล่าข้างหลังปฏิเสธ เราก็เลยเปลี่ยนจาก do เนี่ยมาเป็น don't นะคะ แล้วก็เป็น don't you และอีกหนึ่งหลักที่จะทำให้เราแบบว่าเฮ้ยใช้แล้วดูแบบดูโปรมากขึ้น นั่นก็คือการขึ้นเสียงข้างหลังให้สูงขึ้นนะคะ You use AIS Network, don't you? เห็นไหมคะ แค่นี้ก็ดูเป็นคำถามแล้วอามาต่อกันดีกว่านะคะสำหรับประโยคที่ 2 กันบ้างดีกว่า เราลองมาใช้มาเปลี่ยนกันบ้างนะคะ She is running to school, isn't she? She is running to school, isn't she? เห็นไหมประโยคนี้ นี่หล่อนกำลัง เฮ้ย หล่อนกำลังวิ่งมาโรงเรียนใช่ไหมน่ะ หล่อนกำลังวิ่งมาโรงเรียนจริงหรออะไรเงี้ยคำถามประมาณนี้ เพื่อนก็จะตอบว่า No, จะบอกว่าเอ้ยไม่จะบ้าหรอใครจะไปวิ่งมา หรือเพื่อนอาจจะบอก yes of course แน่นอน หล่อนกำลังวิ่งมาก็ได้นะ แล้วถ้าเราเปลี่ยนสลับที่กันนะคะ เป็น she isn't running to school อะไรคะ ต้องเป็นอะไร Is she? She isn't running to school. Is she? อีกประโยคนึงดีกว่านะ เราลองมาใช้ have กันบ้างดีกว่า You have been in Bangkok for 10 years, haven't you? You have been in Bangkok for 10 years, haven't you? แปลว่าอะไรคะ อุ้ยนี่คุณอยู่กรุงเทพมา10ปีแล้วหรอ คุณอยู่กรุงเทพมา10ปีแล้วใช่ไหมอ่ะ เนี่ย อันนี้คำถามมันจะเป็น feel นี้นะ ก็ถ้าใช้ have ก็เราก็ดึง have มาช่วยนะคะ ดึง have มาเป็น tag ได้เลย และนี่คือทั้งหมดตัวอย่าง คิดว่าทุกคนน่าจะชัดเจนแล้วก็นำไปใช้ได้ถูกต้องแน่ๆนะคะ อย่าลืมเอาไปใช้กันนะจ๊ะ Welcome back to EP 3 Moncha's Diary EP ที่ 3 อย่างที่บอกไปเมื่อ EP แรกแล้วว่าเราจะพูดถึงการถามแบบใช้ WH questions นะคะ ซึ่ง WH questions เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยรู้จักคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว มีทั้งหมดกี่ตัวเอ่ย 6 ตัวถูกไหมคะ เข้าเรื่องค่ะ เรามาดูกันนะคะ ในการตั้งคำถามเนี่ยหลักการเดียวกันเลย pattern ของเราเป็นแบบนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นจากWH question ที่เราเลือกใช้ เราจะวางมันไว้เป็นตำแหน่งแรก ต่อมาก็จะเป็น auxiliary verb นะคะ auxiliary verb แล้วก็ตอบด้วยอะไรคะ subject นั่นเองนะคะ subject แล้วก็ต่อด้วย verb นั่นเองค่ะ ต่อด้วย verb แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น detail อื่นๆนะคะ detail อื่นๆ
ที่ก็แล้วแต่เลยว่าใครจะอะไรยังไง at in ที่ไหนก็แล้วแต่เวลาเท่าไหร่ ซึ่งนั่นก็เรียกว่า detail นะคะ detail นั่น
เอง เรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ เอาแบบทั้งหมดเลยเนาะ ทั้งแบบ6ตัวเลย โดยใช้ ประโยคเดียวกัน ใช้ยังไงบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะ 6 ตัวนั้นเราเริ่มจากอันแรก Who did he study with? Who did he study with? นะ ก็ถามว่าอะไรคะ เขาเรียนกับใคร เขาเรียนกับใคร ถามว่าทำไมถึงใช้ did ก็คือเป็นการยกตัวอย่างเนาะว่าแบบโอเค ถามอาจจะเป็นในวิชาก่อนหน้าหรือว่าวิชาที่ผ่านมาแล้วนะคะ เราเลยใช้ did นะคะ ต่อมาอันที่2 what did he study? What did he study? นะคะ ก็ถามว่าอะไรคะ เขาเรียนอะไร เขาเรียนอะไรนะคะ ต่อมาค่ะ When did he study? When did he study? เขาเรียนไปเมื่อไหร่ เขาจะเริ่มเรียนเมื่อไหร่ เขาจะเรียนเมื่อไหร่นะคะ ต่อมา Where did he study? Where did he study? ในช่วงนี้ถ้าเอาให้มันเหมาะสมหน่อยก็อาจจะเป็นแบบ online or on site ก็แล้วแต่เราก็สามารถตอบได้ว่าสถานที่ไหน at school, at home or at university ก็แล้วแต่เลยนะคะ ต่อมาค่ะ Why did he study? Why did he study? อันนี้ก็จะถามว่าทำไมเขาถึงเรียนล่ะ ทำไมเขาถึงเรียนล่ะ ซึ่งนั่นก็แล้วแต่บริบทเนาะนี่ครูยกตัวอย่างให้ฟัง และสุดท้าย How did he study? How did he study? เขาเรียนอย่างไร อาจจะเป็นการตอบแบบวิธีการเรียนอย่างไร เป็นการ lecture และอีกหนึ่งข้อสังเกตในการใช้ WH question ที่ทุกคนควรรู้ นั่นก็คือการถามการลงท้ายประโยค เราจะไม่ขึ้นสูง เราจะลงต่ำ โอเคไหม Where did he study? Where did he study? เสียงจะต่ำ สิ่งที่ควรจำนะคะ Noted ค่ะ noted มีอีกนะ นอกจากที่เราจะใช้เป็น did เป็น do เป็น does แล้วนะคะ เรายังสามารถใช้อย่างอื่นได้ อย่างเช่นใช้เป็น verb to be นะคะ ในกรณีไหนบ้าง ในกรณีที่เป็นคำนาม หรือกรณีที่เป็น adjective นั่นเองนะคะ ตัวอย่างเช่นอะไร ตัวอย่างเช่นนะ
คะ Who is the tallest in this class? Who is the tallest in this class? ใครสูงที่สุดในห้องนี้ Why is it beautiful for you? Why is it beautiful for you? ทำไมมันถึงสวยในสายตาคุณ นี่อาจจะถามแล้วก็แบบถามให้วิเคราะห์เกี่ยวกับรูปภาพนี้ต้นไม้นี้ เออทำไมถึงสวยในสายตาคุณอะไรเงี้ย เห็นไหมคะ การถามเพื่อ detail เราก็จะได้แบบรู้จักกันมากขึ้น สนิทกันมากขึ้น ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นฝากด้วยนะจ๊ะ
Finally, we finish our lesson. จบไปแล้วนะคะสำหรับ 3 EP ค่ะที่อัดแน่นไปด้วยการตั้งคำถามนะคะที่ไม่มีคำตอบ เนื่องจากว่าอะไรคะ เพราะว่าเรามาสอนการตั้งคำถามนั่นเองค่ะ หวังว่าทุกคนเนี่ยจะได้นำไปใช้กันได้อย่างถูกต้องคล่องปรือเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคิดถึง Moncha Diary ด้วยนะคะ That's it for today. See you next time. Bye bye.